ไปไหนหญิงรถทำอะไรอีก นะแผล ดีขึ้นแล้วนะฮะ น่าจะยุงกัดครับ ยุงกัดแน่ๆ ไปไหนต่อลูกหนูจะไปไหนต่อ หนูอย่าดื้อมากเลยลูกเอ้ย นอนเล่นนะ <laughs> เป็นอีเห็นม่วงเกือบทุกตัวเลยบ้านนี้ ยิงรถก็เป็นแผล แผลดีขึ้นแล้วนะฮะ แห้งแล้ว ไม่ให้มาเดี๋ยวโดดใส่พ่อพ่อเจ็บ หนูจะดื้อไปไหนอะลูกหนูจะดื้อไปไหนเนี่ยฮะไม่ให้โดด ก็จะโดดใส่ผมนะฮะโดดขึ้นบาร์ เอาเอาเอา นอนเล่นต่ออีกเอาเอาสนุกเขาละ เดี๋ยวล่วงนะลูก